สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมมาตามตอนแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกครับสำหรับลุงจ่อยเองเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งในช่องของเขยอีสานใต้เนาะครับอ่าเดี๋ยวในงวดนี้มาฟังเบิ่งนำกันเนาะครับว่าลุงจ่อยฝันว่าจังใดได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวใดเนาะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนยางของลุงจ่อยครับนี่ครับลุงจ่อยก็นั่งอยู่ครับ สวัสดีครับลุงจ่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ลุงจ่อยครับ
ครับ
กินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินแล้วครับ
ได้ยังกินครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยหลายอย่างอยู่ได้ ปิ้งปลาแน่แล้วก็แจ่วบองแน่ ลวกผักแน่
แล้วก็
อาหาร
อิหยังก็เผาหนังบ่เห็นเผาหนัง
เอาหนัง <laughs> เอาหนังเข้าท้องไหม
<laughs> ครับ
ท่านผู้ชม
ไอ้หนังควายได้มาจากทางไหนครับ
ว่ามาแต่สกลพุ่น
เพิ่นมาฝากบ่ครับ
เออแม่นเพิ่น
อืมโอ้ยของแซ่บเนาะลุงจ่อยเนาะ
มาเยี่ยมพอ เออ
ครับกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ
เออแซ่บแต่นักคุยเพิ่นเฮ็ดแซ่บได้ทั้งสกล
ครับ ครับอ่างวดที่ผ่านมาเนาะครับเลขของลุงจ่อยก็หลุดไปเนาะครับ
หลุดหลุดหลุดยอมรับว่าหลุด
ครับก็ขอขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนำแน่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็ซื้อเลขนำเฮาเนาะครับ
แม่น
เพิ่นก็บ่ถูกนำสิ
ครับ
เฮาก็ขอโทษขออภัยนำเพราะว่า
ครับ
เฮาก็เว้าตามความฝันเนาะลุงจ่อยเนาะครับถ้ามักก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ฝันอีกแล้วฝันอีกแล้วล่ะฝันเมื่อวาน
ในงวดนี้ลุงจ่อยฝันมื้อวาน
แม่นฝันแล้ว
ครับครับ เดี๋ยวให้ลุงจ่อยเว้าสู่ฟังครับท่านผู้ชมว่าลุงจ่อยฝันว่าจังใดครับ ลุงจ่อยฝันว่าจังใดครับผม
เออฝันว่าได้นอนนำเด็กน้อยไหม ก็ได้นอนได้เฮ็ดมันละพูดลามกแน่นอนท่านผู้ชมได้เฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วบาดนี้ ก็เลยหูเมื่อขึ้นบาดนี้ก็เลยตีไปเลข คิดว่าสี่หนึ่งได้สี่หนึ่งคิดว่า
คือเดี๋ยว เดี๋ยวครับลุงจ่อยฝันนี่ฝันสั้นๆ
สั้นๆฝัน
ฝันว่าได้นอนกับเด็กน้อยแล้วก็มีอีหยังกัน
แม่ เออก็ลามกนั่นละ ว่าได้เล่นเล็กน้อยล่ะ
ครับครับ คือคือว่าฝันลามกค่อนข้างที่ลามกก็เลย
อืม เออ
บ่กล้าเล่าปานใดแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ แล้วไอ้เด็กน้อยนี่ลุงจ่อยรู้จักเพิ่นบ่
บ่
ลูกหลานผู้ใดก็บ่รู้จักเนาะครับเพราะว่าถึงเฮารู้จักเฮาก็บ่กล้าเว้าคือเก่า
บ่บ่ บ่คนมั่วๆแม่นแม่น
ครับ แล้วก็เพิ่นอายุประมาณจักขวบนะครับ
คนนั้นที่อยู่ใน สิบ สิบสี่ปีนี่ล่ะเด็กน้อย
ประมาณสิบสี่ปี
แม่น
ก็เลยสิตีเอาว่าสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็
คนผู้หนึ่งเด็กน้อยมันก็ต้องเป็นเลขหนึ่งอยู่แหละ ว่าสี่น่ะก็
อืม
ลามกน่ะก็ว่าสี่นี่ก็ก็คือเลขสี่แหละคือว่า
สี่ ครับ ในความฝันมีอิหยังกันแม่นบ่ครับลุงจ่อย
แม่น
อ๋อครับครับ
สี่ สี่หนึ่งนี่ล่ะ มานี่ตัวหนึ่งหนึ่งนี่ก็อยากกั้นไว้กันเลยทั้งมันหลุดจาก
ครับครับ
อันนี้ลงมา หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งก็
ครับครับ
มากอยู่เลย
อ๋อนี่ครับ ที่ลุงจ่อยให้ผมเขียนให้เนาะ
เออ
ครับ มีศูนย์เจ็ดสอง หกห้า สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองนี่คือลุงจ่อยให้ผมเปิดในตำราเนาะ
เออในในเน็ตนั่นล่ะเปิดในโทรศัพท์
ครับในเน็ต นี่ลุงจ่อยเอามือออกนะครับ
เออ
ตัวที่ลุงจ่อยตีให้อีหลีนี่ครับท่านผู้ชมครับสิมีสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่ง ครับ แต่ เปิดในตำราก็คือเปิดในเน็ตเนาะลุงจ่อยเนาะ
เออเออเบิ่งนำกันเบิ่งนำกันเออ
ที่ว่าได้มีหยังครับเด็ก เด็กน้อยครับ ศูนย์เจ็ดสองครับแล้วก็หกห้าครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับที่ลุงจ่อยเลือกเอาเนาะมันก็มีหลายตัวอยู่ครับแต่ลุงจ่อยว่ามักเลขตัวนี้ครับแล้วก็ตีอันตีเอาคือสี่หนึ่งครับคือตัวนี้ครับ
แม่น อืม
ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสำหรับตัวลุงจ่อยเองในรอบนี้นี่ฝันสั่นแห้งครับ
อืม
หรือว่าอาจสิยาวแต่ลุงจ่อยเว้าสั้นๆย่อย่อย่อลงมา
อย่าเอานะว่าอยากว่า <laughs> หลาย ลามกหรือบ่อยู่
ครับครับอืมไอ้คนที่ลุงจ่อยฝันเห็นนี่เป็นเด็กน้อยแล้วก็ลุงจ่อยก็บ่ฮู้จักคือกันแต่อายุประมาณสิบสี่ปี
อืม เอ้
อืม
ก็เลย
แล้ว ในความฝันนี่ได้เว้าอีหยังกันอีกบ่ครับลุงจ่อยรายละเอียด
ก็บ่ได้คุยหยังกันเลย ก็มันมามักก็เลย ร่วมเพศกันนะ
อืม
เลย
ครับครับ
ตีเป็นเลข
ก็คือกอดคือบายคือจับสุยาง
แม่น แม่น
เฮ็ดสุยาง
แม่น
อืม
ก็เลยมามักสี่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับครับ แต่ถ้าผมตีผมก็ตีสี่หนึ่งคือกันล่ะเพราะมันมีหยังกันเนาะ
แม่น
ครับ อืม
มาในโต๊ะอันเบิ่งในเน็ตนี่อัน ความฝัน เพิ่นออกเลขออกมาให้นี่ก็ม่วนนี่ละโต๊ะเพิ่นจดไว้ข้างเทิง
ครับคือศูนย์เจ็ดสอง
แม่น
กับหกห้า
แม่น
กับหนึ่งหนึ่งที่ลุงจ่อยเลือกเอาเนาะ
เบิ่งในตำราเบิ่งในตำราความฝัน
ครับครับ
ครับ
ที่ผมเปิดให้เบิ่ง
ครับ
ครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเป็นเลขสี่คุ้มเนาะลุงจ่อย
ครับ ครับ
ครับ อ่าถ้าท่านผู้ชมมักนำก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้ครับเปรียบเทียบกับ
ครับ
อ่าตัวเลขที่ตะของได้มาจากทางอื่นเนาะ
ครับ
ครับครับอืมแล้วตัวเลขทั้งเบิดสี่คุ้มนี่ลุงจ่อยมักตัวเลขตัวใดเป็นพิเศษ
ตู้ สี่หนึ่งแล้ว
สี่หนึ่ง
แม่นเพราะมันฝัน จะคักๆนี่ก็มัน
ครับเคยฝันแบบนี้บ่ครับลุงจ่อย
บ่บ่เคยจักเทื่อกำลังมาฝัน บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเลย เห็นบ่มาเอาบ่ได้ก็บ่เคยแนวนี้จักเทื่อ
อืม ครับครับบ่บ่เคยฝันแบบลามกแบบนี้จักเที่ยเนาะ
บ่ บ่บ่บ่
อืม ครับครับ บ่แน่แน่นอนลุงจ่อยเนาะ
บ่ฮู้แล้วนะความ
อาจสิมาก็ได้
บ่แน่แล้ว
ครับเพราะว่า คนฝันลามกบางทีบางครั้งเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเว้าสู่ฟังแต่เวลาฝันเพิ่นก็ฝันแม่นเด้ครับ
แม่น แม่น
อืมหลายๆท่านที่เขาเคยคอมเมนต์มานะครับ อืม ก็มีประมาณนี้เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ความฝันของลุงจ่อยครับ อ่า ตอนนี้ลุงจ่อยก็กำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่เนาะครับกำลังเทหยังก่อนลุงจ่อยไว้
ของเรา เทพื้นมันมันรั่วมันซึม
ปูนมันสิ
กล้าม <laughs> เลยเปล่า
ปูนมันสิแข็งก่อน
เออ
ครับก็เลยฟ้าวสิไปไปเบิงต่อ
แม่นเฮ็ดงานต่อติ
ครับครับพอดีผมมากันเลย
เออ
ใช้เวลาบ่โดนเนาะ
ครับ
ครับก็คือแปดนาที
ครับ
ในการเว้าคลิปเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ ครับ
ลุงจ่อยก็เลยมาเว้าคลิปให้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็ให้ลุงจ่อยไปเทเทปูนต่อเนาะเทพื้นต่อเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ ครับผู้ท่านผู้ชมก็ขอเสียงโชคให้มีโชคมีลาภ ให้ได้ถือหวยถูกเลข นะพ่ออันหลวงพ่อจ่อยนี่ก็ พ่อใหญ่จ่อยนี่ก็ขอให้ มีโชคมีลาภนำว่าสิเอานำอยู่ได้จังงวดงวดนี้ซื้อนำอยู่
ของวันนี้สิซื้อเลขฝันเจ้าของอยู่
แม่น ครับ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 
ครับครับ
ซื้ออยู่
คือสิจัดเต็มบ่
จัดเต็มเลยแหละ
<laughs> ปกตินี่สิให้
อ่า
ให้ยายเพิ่น
แม่น
เพิ่นซื้อให้แต่รอบนี้สิซื้อเอง
แม่น รอบนี้สิซื้อเอง
ถือว่าฝันดีคักแม่นบ่ครับ
เออเออสิซื้อเองรอบนี้
อืมครับครับ
คือเทียมันจะย้ายซื้อ
ครับครับ
มันจะเล่าซื้อผู้ออกบ่ซื้อได้
ครับ ครับครับ
บ่ใครซื้อดอก
อืม
หลายงวดแล้วบ่เคยซื้อ
แต่เว้าสู่คนอื่นฟังซื่อๆ
ได้ได้อยู่อ่าบ่ซื้อแต่งวดนี้สิซื้อได้งวด
ครับครับ
สิลองมึง
ครับครับโอเคครับลุงจ่อยกับประมาณนี้ครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี ครับ
ศูนย์เจ็ดสองหกห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ ฝันของลุงจ่อยครับท่านผู้ชมครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอขอบคุณลุงจ่อยมากๆครับ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับลุงจ่อย
ครับ
ความฝันของลุงจ่อยก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก ครับ ขอบคุณมากครับลุงจ่อยครัับขอบคุณครับ
คร บขอบคุณครับครับ
ไปแล้วครับลุงจ่อยครับ
ไปได้มานั่งกินก่อน
<laughs> ลุงจ่อยชวนไปกินในมันมันต้มครับ มันหาหน้าที่ครับ
ชมมากินนี่แหละเมารถมา
ครับ